เกลืออย่างนั้นเหรอ เทพต้องเกลือ เทพไม่เก็บเวล เทพไม่ฟาร์มมอส เทพไม่กินผัก เทพไม่นอนก่อนตี 3เทพควรจะเป็นแบบนั้น ทวยเทพควรสมบูรณ์แบบในทุกทาง
ผมชื่อ StunKung และผมเป็นคนที่เกลือที่สุด ในโลกปกติ ผมเป็นเพียงโปรแกรมเมอร์ธรรมดาคนหนึ่ง แต่เบื้องหลังด้วยความเกลือจากทุกๆเกมที่ผมเล่น ผมต่อสู้กับความเกลือและหาทุกคนที่เหมือนผม ผมตามล่าไอเทมสุด rare จากเกมต่างๆ แต่เพราะเหตุนั้นผมจึงได้รับเกลือใหม่ๆ แต่ผมก็คือคนที่เล่นเกมเกลือๆพวกนั้นได้ ผมคือ StunKung
ソードアートオンラインインテグラルファクターリンクスタート。
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor และในวันนี้ เราก็เก็บอุปกรณ์เขาเรียกอะไร เก็บเศษหินดำ จนสร้างอาวุธ 141 ได้แล้ว มาเราไปสร้างกันเลย เวลไม่ถึงก็ไม่รู้อะ ถึงไม่ถึงไม่รู้สร้างไว้ก่อน ข้อดีของการสร้างไว้ก่อนก็คือเรามีโอกาสเปลี่ยนได้ไง เผื่อได้ออฟไม่ดีแล้วก็เก็บใหม่ได้ไง ถ้าเกิดเราเวล141แล้วเราก็อยากใส่เลยใช่ไหม มันจะเตรียมการไม่ทัน เราเตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆ เป็นไง ข้ออ้างในการขี้เกียจเก็บเวล นี่ วิธีการฟาร์มก็ไปสู้วาร์เดนนะ นี่ผมได้มาแล้ว เป็นพันรอบอะตีไปเป็นพันอะน่าจะเกิน 1,200 ผมเอาไปสร้างเสื้อไปสร้างผ้าคลุมเล่นแล้ว นี่น่าจะสร้างได้2ชุด แต่ว่าขั้นต่อไปในการตีบวกเราต้องไปฟาร์มบัตเตอร์ไฟด้วยนะ ตัวนี้อีก2อัน แล้วก็อันนี้อีก2อัน ซึ่งยังไม่ทำต่อนะ วันนี้เราจะสร้างแค่ step แรกก่อน สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าฟาร์มตรงไหนก็นี่นะ quest board จัดไป เดี๋ยวตีให้ดูสักรอบหนึ่งแล้วกัน เลื่อนมาเลย ปึ๊บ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  ไอตัววาร์เดนที่ผมสร้าง เอ้ย ที่ผมสู้ก็คือตัวนี้นะ แบ็คเคนฮันติงอันนี้ แล้วก็ตัวต่อไปก็เลอา ตัวผีเสื้อ แล้วก็ number last number สองตัวนี้เอาไว้หาวัตถุดิบในการตีบวก ตัวนี้เอาไว้หา ความจริงมันก็อันไหนก็สร้างได้ แต่ว่าอันนี้หาง่ายสุดผมคิดว่านะ อีกสองตัวมัน อีกตัวมันดุกดิก ดุกดิกน่ารำคาญ อีตัวสุดท้ายก็ต้องตีมือ โอ้โหวุ่นวายมาก ตัวนี้ตีง่ายสุดแล้ว
油断しないでよ。
ไม่มีอะไรมากครับ เปิดมาปุ๊บ รีคอลเลคชันใส่ ก็ยัดยัดยัดเข้าไป เดี๋ยวก็ตาย โบโลเข้าไป เดี๋ยวก็ตายหายเอง นี่ผมไม่มีอาวุธธาตุดินที่แรงๆนะ ใช้ไฟ ใช้มืดเข้าไป เดี๋ยวมันก็ตายเอง อย่าไปสน โบลเข้าไป 700,000 คำๆ ปลื้มแค่นี้ ผมว่าตีแบบนี้ไปเรื่อยๆ ได้เปิดเตียนเวลอัพประมาณ2เวล 2-3 เวล ได้รีลิเคตันแอลเลย ประมาณนี้ปะ แต่อีก2ตัว ไว้ก่อนก็ได้ ผมยังไม่เอามาตีบวกนะ อันนี้เราสร้างอันที่ถูกใจก่อน สร้างไปเลย3เล่ม ไปหา location ในการตีดีกว่า ชื่อ เวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องหามุมหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้ นี่ รอบนี้ผมจะตีที่ไอ้แท่นนี้แล้วกัน ชุบนี่ มุมดีวิวดีวิ่งก่อน3รอบ 1 2 3 โอเค ต้องทำความลบแท่นก่อน1ครั้ง ปึ๊บ อ๋อ ก่อนอื่นเลย ปรับ buff คิวก่อน อันนี้ drop item อ๋อ ใส่ไว้อยู่แล้วนี่หว่า สร้างอาวุธโบนัสเพิ่มขึ้น มีอะไรช่วยมากกว่านี้ไหม
これからどうする？
ไม่มีแล้ว นี่ใช่ มีนี่ด้วยนี่หว่า ไอเทม จำได้ว่าเปิดได้มาตอนไหนไม่รู้ว่ามันจะมีอันหนึ่งที่ ไอเทมอันหนึ่งที่แบบว่าบวกโบนัสความสำเร็จอะไรประมาณนั้นอะ อันนี้เปล่าวะ อันนี้ไงบวก โอกาส Random Rare Weapon Protection 20% 30 นาที มีอันไหนบ้าง มีอันนี้อันเดียวมั้ง อันนี้เก็บค่าโปร อันนี้ EXP ยังไม่เวลาใช้ อันนี้เลย จะไป 20% บึ้บ ใช้เข้าไป นี่ดูข้างบนมีรูปแท่น2อันละ ไปลุยกันเลย โคคารุมองหน้าแล้ว ทำไมครับ มีอะไรครับ ไป
これからどうする？
สร้างจนกว่าจะได้ออฟที่ถูกใจแล้วกัน <coughs> มีโอกาสสร้างได้3ครั้งเอาง่ายๆ เอาละนะ เล่มแรก ลุย
ああ、よろしく頼む。
โฟลเขาให้ เมื่อกี้มีอะไรแจ้งเตือนวะ เย็ดเค แอทแทก2อันว่ะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ ถือออฟดีมาก เอาไปสร้างเลเปียแล้วกัน นี่ เมื่อกี้ผมว่าออฟผมโอเคแล้ว แอทแทก2อันเนี่ย แล้วก็ดีเฟนต์อีกอันหนึ่ง นี่สร้างเลเปียด้วยเนี่ย สร้างต่อ ปุ๊บ โอ้โห เปีย HP 2อัน ไม่เอา เอาใหม่ เอาใหม่ อีกทีนึง สร้างไป สร้างไปเลย 3เล่ม โบ๊ะ defense 2อัน attack 1อัน โอเค ก็ประมาณนี้ ไปตีบวกกันเลยดีกว่า เมื่อกี้ผมถือว่าดาบนี่ถือว่าโอเคมาก มันใช้มันเยอะมากเลยพอจะ60แล้วเนี่ย โอ้โห ไหน transform เด้ฟึบโอ้โหใช้5ก้อนแค่โคตรเยอะ อันนี้ใช้ butterfly นะตามที่บอกไว้ตอนแรกชั้น47อันต่อไปนี่จะใช้กี่ก้อนวะเนี่ยอันนี้ใช้5อันต่อไปแม่งใช้7ใช้8ก้อนแน่เลย ดูนะพลังโจมตีมันจะห่างกับดาบที่เราใส่ตอนนี้ขนาดไหน ตอนนี้ อันนี้ใช่ไหม ดาบเล่มใหม่ ห่างกัน ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ100พอกว่านะ100 150ไม่ใช่ดิ146ห่างประมาณ146ขำๆแต่ว่าอันนี้มันยังขั้นแรกนะถ้าเกิดขั้นสุดท้ายก็น่าจะห่างกว่านี้ประมาณอีกสัก100แล้วดูเลเปียดีกว่า เลเปีย โอ้เลเปียห่าง400เหรอ อันนี้ผมก็อัพสุดเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมเลเปียมันห่างเยอะขนาดนั้น อันนี้วอยแท็ก25งงวะทำไมเลเปียห่างเยอะจังวะ เลเปียผมก็อัพเวล100เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเทียบกับดาบนี่ดาบห่างไม่เยอะนะ หรือว่าดาบมัน attack วะ ดาบผมไม่มี attack นะเว้ยดูดิมี HP 2อันแล้วก็ defense 40เนี่ย ทำไมเลเปียมันห่างเยอะขนาดนั้น เอาเป็นว่าก่อนละ จากลาวันนี้ก็ เดี๋ยวไปตีเลอาให้ดูสักรอบเป้าหมายต่อไปที่เราต้องฟาร์ม แล้วก็จากลาไปด้วยการตีบอสตัวนี้เลยแล้วกันนะ ตีเลอาข้อเสียมันคือต้องเลี้ยงเลือดอย่าให้มันเกินครึ่งหลอดนะถ้าเกินครึ่งหลอดปั๊บเกินครึ่งหลอดไปปุ๊บมันจะใช้ท่ากวนตีนกับเรา เวลาครึ่งหลอดนิดๆมันจะแยกร่างออกมา จังหวะแยกร่างเนี่ยเรา burst จังหวะนั้นมันก็จะตายเลยนะ ไม่รู้จะทำได้ป่ะนะลองดู เปิดด้วย Recollection ไปเลย แล้วก็ใส่สุด หวดเข้าไป ลงมาคุยกัน บอสตัวนี้มันดุกดิกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เฮ้ยแรงเกินวะเนี่ยอย่านะอุ้ยแรงเกินวะเนี่ย เนี่ยมันแยกร่างอะไรไหมเนี่ยแยกร่างก็เรียกลากรวมครับแล้วก็เบิร์ดโบ๊ะตาย <laughs> คือมันตายง่ายกว่าตัวที่แล้วนะแต่ว่า ถ้าเกิดเราพลาดตอนขึ้นหลอดไปปุ๊บอะมันจะใช้ท่าบันไลใส่เรามาก ก็แค่นี้แหละวันนี้ไม่มีอะไรมากมาย มาสร้างให้ดูขำๆเวลอีกไกลเลย เท่าไหร่วะอีกกี่เวลวะเนี่ย125จนถึง141อะ โอเคครับไว้เจอกัน see you again next time.
本気で行くから。
มี3เล่มแล้วค่อยอุ่นใจหน่อย